พระราหูดาวยงยศในราศีเมษ มารเมษและตุลในมังกรนี้และดีจริง เราจะเห็นว่าดาวพระราหูในราศีเมษ ในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะที่ปรากฏในราศีเมษเป็นดาวยงยศ แต่ดาวยงยศ ในชะตานี้เป็นดาวยงยศที่ให้โทษนะคะให้โทษอย่างไรเรามาดูกันนะคะ เจ้าชะตาเกิดวันศุกร์ถ้าลัคนาอยู่ราศีสิงห์ ดาวพระราหูจะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิไปสถิตภพสุภะ ในทักษาเป็นกาลกินีเพราะเกิดวันศุกร์ไปสถิตภพสุภะสุภะแปลว่าดีงาม นะคะดีงามเจริญงอกงามแต่ถ้ามารอยู่ในภพสุภะมารองค์นี้ก็มีกำลังสูงในความเป็นกาลกินีคำว่าสุภะจะไม่ค่อยสุภะสักเท่าไหร่นะคะ เกิดจากอะไรได้บ้าง เรามาดูนะเรามาดูว่า พระจันทร์ของเจ้าชะตาเป็นเจ้าเรือนวินาศสถิตภพสุภะ นะคะเข้ากลุ่มกันลักษณะนี้ นะคะจันทร์มหาจักรด้วยนะองค์นี้เป็นมหาจักร นั่นก็หมายถึง การที่จะประสบความสำเร็จสิ่งใดต่างๆในเรื่อง ของความสุข ของจิตใจหรือทางด้านจันทร์เนี่ยแปลว่าเงินสดได้ด้วยในเรื่องการเงินการทองก็มักจะ เป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่กว่าจะได้มา เป็นหนี้ก็หนี้ก้อนใหญ่ๆนะเพราะพระราหูกุมจันทร์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของหนี้สิน ด้วยนะคะ เจ้าเรือนสุภะสถิตในภพกระดุมพระ กระดุมพระมหาจักร กระดุมพระมหาจักรถ้าเราเห็นแบบนี้นะเราไม่วิเคราะห์ให้ดีๆเราจะมองว่า เจ้าชะตาจะร่ำรวยมากนะเพราะว่า ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุ มาสถิตในภพกระดุมพระพันธุกระดุมพระกระดุมพระพันธุสลับเรือนเกษตรนะคะ ถ้าเรามองแบบนี้ร่ำรวยที่ดินร่ำรวยเงินทอง แต่นะคะมันจะมีกฎเกณฑ์ในข้อหนึ่งในเรื่องของดาวแฝงแสง ดาวแฝงแสงลงมานะคะ เพราะเจ้าเรือนดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนในภพสุภะ แฝงแสงนะคะความ ไม่ค่อยราบรื่นเข้ามา ดวงชะตานี้นะคะ ราหูจะกุมจันทร์กุมใจนะ ในเรื่องของอะไรได้บ้างในเรื่องของปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วน คู่ครองหุ้นส่วนมีคู่ครองก็มักจะมีอุปสรรคปัญหามีหุ้นส่วนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจะทำให้มีโอกาสเป็นหนี้สินได้เลย นะคะ แล้วก็ ในส่วนนี้นะคือจะเป็นคนที่จะ ชอบกู้หนี้ยืมสินได้ด้วยกู้หนี้ยืมสินเรียกว่าเป็นความสุขของเขาอะที่แล้วก็ชอบลงทุนทางด้านการเงินกู้หนี้ยืมสินเพื่อให้ได้มาซึ่งการเงินด้วยนะคะแต่เจ้าเรือนพันธุก็หมายถึงว่าดาวอังคารเนี่ยแล้วดาวพุธเนี่ยในเรือนพันธุก็เป็นสิ่งที่ดีก็หมายถึงครอบครัวครอบครัวก็จะ support เป็นที่ทางนะคะเป็นที่ทางต่างๆแต่ดวงนี้นะคะจุดเสียจุดเบียนก็คือนะเจ้าชะตาจะมีอุปสรรคปัญหาในด้านของคู่ครองได้ นะคะ เราจะดูในหลายๆแง่มุมได้อีกในดวงนี้แต่อันเนี้ยเอามาเป็นยกตัวอย่างดาวแค่4ดวงเข้ามาให้เห็นนะคะเพื่อให้เรียนรู้ในเรื่องของพระราหูว่า ดาวยงยศในภพสุภะแต่ด้วยความเป็นกาลกินีเนี่ย ก็จะทำให้ดวงเราเสื่อมได้เหมือนกัน